สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีอีกแล้วนะคะ พี่จี๊ดอยู่ที่นิสสัน SK ชัวสาขาบางบัวทองนะคะ วันนี้นะคะพี่จี๊ดมาพร้อมกับ NISSAN NAVARA คันนี้นะคะ เป็นรุ่น King Cab SL ค่ะ ราคาอยู่ที่ 600,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้พี่จี๊ดจัดโปรพิเศษนะคะ พร้อมชุดแต่งสไตล์ออฟโรดนะคะ และก็แถมจอให้เป็น Android ขนาด 10 นิ้วนะคะ โปรโมชั่นนะคะ เพียง 5 5 5 5 5 5 ตัวนะคะ ก็คือ 55,555 บาท จำไม่ผิดนะคะ 55,555 บาทค่ะ ผ่อนสบายๆเพียง 8,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจอ Android เนี้ยใช้งานแบบไหนนะคะ มาเริ่มที่หน้าจอแบบนี้ขนาดใหญ่นะคะ เราเหมือนกับว่าเรามีแท็บเล็ตอีกตัวหนึ่งในรถเลยนะคะ เราอยากจะดูกล้องรอบคันใช่ไหมคะ กล้องรอบคันตัวนี้นะคะ เป็นกล้อง 360 องศา เราก็สามารถกดเลือกดูได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านหน้าแบบนี้นะคะ ด้านท้ายนะคะ ด้านมุมซ้ายแล้วก็มุมขวานะคะ สามารถดูพร้อมกันก็ได้ค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ เจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ สามารถจะ บันทึกการขับขี่นะคะ ขณะขับขี่บนท้องถนนได้นะคะ เพียงแค่เรา กดมาที่ตัวการจัดการไฟล์แบบนี้เลยค่ะ นี้นะคะเราก็จะเห็นภาพในบันทึกการขับขี่บนท้องถนนได้เลยนะคะ หรือถ้าเราอยากจะเล่นตัวแอปพลิเคชันตัวอื่นนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะไปที่ Facebook เราก็กดเข้าไปได้เลยนะคะ หรือเราจะ search ค้นหานะคะ ข้อมูลต่างๆ เราก็เข้า Google Chrome แบบนี้นะคะ หรือเราจะอยากจะดู YouTube นะคะ เราก็กดเข้าไปได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราจะเข้าแผนที่นะคะนำทางเราก็กดเข้าเลือกเป็น map แบบนี้ได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งเราจะค้นหา Play Store หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ก็กดไปที่ตัวนี้ได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถรุ่นนี้ก็รองรับ Apple CarPlay เหมือนกันค่ะนะคะ เราก็จะมี ตัวแอปนะคะ T-Link สามารถเชื่อมต่อใช้งานได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันนะคะ โอเคค่ะ เราดูข้างในไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันนะคะ เริ่มจากด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะคะ แบบ interlock นะคะ แล้วก็พี่จี๊ดก็เล่นตกแต่งให้เป็นตัวคำว่า NISSAN NAVARA สีแดงแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ รวมถึงโลโก้นะคะพี่จี๊ดก็เปลี่ยนให้นะคะ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ พี่จี๊ดก็เปลี่ยนให้เป็นแบบโลโก้ของ Pro 4X นะคะ สีดำแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเราก็ยังมีการ์ดด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็มาที่ตัว ที่ไฟตัดหมอกนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ มาจากโรงงานไม่มีไฟตัดหมอก แบบนี้เลยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบฮาโลเจนขนาดใหญ่ พี่จี๊ดก็ตกแต่งนะคะ ให้เป็นแบบนี้เลย เป็นครอบไฟสีดำแบบนี้นะคะ ตกแต่งด้วยตัวหนังสือนาวาร่าสีแดงตัดกันแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ มาถึงด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะ พี่จี๊ดก็ให้ซุ้มล้อขนาดใหญ่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตกแต่งด้วยหมุดสีเงินแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ดูให้เป็นแบบออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มาที่ล้อยางกันบ้างค่ะ ล้อยางอันนี้นะคะเป็น ล้อแม็กนะคะที่ให้ความนิยมมากๆเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ขนาด 18 นิ้วนะคะ อันนี้จะแตกต่างจากรถออฟโรดรุ่นอื่นๆนะคะ แล้วก็มีตัวครอบเบรกสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็ยางตัวนี้นะคะจะเป็นขนาดยาง265 ค่ะ มาที่ด้านข้างตัวรถนะคะ พี่จี๊ดก็จะตกแต่งด้วยบันไดเสริมแบบนี้นะคะ เป็นสีดำแบบนี้ให้ลูกค้าได้ขึ้นลงง่ายๆนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้วยนะคะ ส่วนตัวถ้วยรองมืออันนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ เพื่อกันรอยนะคะ แล้วก็ให้เข้าชุดกับที่จับตรงนี้ด้วยสีดำเหมือนกันค่ะ มาที่ด้านท้ายตัวรถนะคะ พี่จี๊ดก็ยังตกแต่งซุ้มล้อแล้วก็ล้อแม็กเป็นชุดเดียวกับเหมือนกับคู่หน้าเลยนะคะ รวมถึงนะคะพี่จี๊ดจะใส่ liner ให้แบบนี้นะคะ เพราะเดิมๆนะคะ จะไม่มี liner มาจากโรงงาน พี่จี๊ดก็ตกแต่งด้วย liner ของนิสสันของแท้เลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าขนสัมภาระได้นะคะ แล้วก็ไม่เป็นรอยในกระบะด้วยค่ะ มาที่ด้านท้ายตัวรถนะคะ พี่จี๊ดก็จะตกแต่งตัวหนังสือแบบนี้สไตล์ญี่ปุ่นให้นะคะ พอดีลูกค้าท่านนี้เขาอยากได้สไตล์นี้ขึ้นนะคะ พี่จี๊ดก็ตกแต่งให้ได้ รวมถึงไฟท้ายนะคะ ตัวครอบไฟพี่จี๊ดก็ตกแต่งให้เป็นกรอบไฟสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือสีแดงแบบนี้ตัดกันสวยงามมากๆเลยนะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ พี่จี๊ดก็ยังใส่กันชนนะคะ สีดำขนาดใหญ่นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ รวมถึงโลโก้ตัวนี้นะคะ ก็ให้เข้าชุดกับคู่หน้านะคะ เป็นแบบ Pro 4X เหมือนกันค่ะ คือดำแดงแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะ ได้ชมตัวรถกันไปหมดแล้วนะคะ ทั้งภายนอกนะคะ แล้วก็ภายในตัวรถนะคะ มันสุดยอดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดย้ำโปรให้อีกทีนะคะ โปรพิเศษนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 55555 นะคะ ถูกต้องค่ะ 55,555 บาทนะคะจำให้ดีๆนะคะ แล้วก็ผ่อนเดือนละ 8,900 บาทเท่านั้นผ่อนสบายๆมากๆเลยค่ะ และถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถ NISSAN NAVARA รุ่น King Cab SL ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อที่พี่จี๊ดได้เลยที่เบอร์โทรนะคะ 0954579559 นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจโปรโมชั่นอื่นๆของรถนิสสันนะคะ รุ่นอื่นๆก็สามารถไปติดตามย้อนดูคลิปได้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่จี๊ดด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ